คุณผู้ชมครับนี่คือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับต้องยอมรับนะฮะว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมีเชื้อโรคและเยอะด้วยนี่ปกติแล้วเราหยิบออกมานี่คือสภาพที่ผมหยิบออกมาจากกระเป๋าผมโดยที่ผมยังไม่ได้เช็ดอะไรมันนะฮะปกติถ้าผมเห็นว่ามันมีมันมีคราบอันจะเกิดจากการถูที่หน้ามาก่อนผมก็นี่แหละฮะถูเสื้อนี่แหละครับโอ้โหแล้วก็โอเคพอใส่แล้วเปิดบางครั้งเปิดหน้าจอก็มองไม่เห็นแล้วเข้าใจว่านี่แหละคืออุปกรณ์ที่เราใช้ได้โดยง่ายนะครับผลวิจัยทางการแพทย์จากทั่วโลกมีการฟันธงกันมาแล้วว่าความสกปรกของอุปกรณ์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตที่เราถือใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันสกปรกมากกว่าฝาชักโครก 18 เท่า โอ้โห งง การทดสอบเรื่องเชื้อโรคเนี่ยนะฮะตามมาตรฐานโลกในห้องแลบเนี่ยเขาจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ 3M Clean Test ชื่อ 3M นี่ก็ไว้ใจได้อยู่แล้วว่าระดับโลกแน่นอน เอ๊ะ ใครนะเนี่ยมาร้องโวยวายแถวนี้ผมมีผู้ช่วยมาด้วยครับน้องมานี่ สวัสดีคุณผู้ชมสิคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ผมมีอุปกรณ์เสริมหลักสูตรให้ลูกนิดหนึ่งนะครับปกติแล้วนะครับเด็กยุคใหม่ก็เรียกว่า Gen Alpha ครับเกิดมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตโอ้ยใช้เป็นเล่นเป็นหมดแหละลูกไหนลูกลองเล่นให้พ่อดูหน่อยสินี่ฮะเลื่อนได้ฮะอย่างงี้โอ้โหเปิดแอปได้ด้วยฮะโอ้โหเปิดแอป Messenger นี่คุยแล้วฮะเรียบร้อยฮะพิมพ์เสร็จสับเรียบร้อยเป็นไงล่ะลูกเราโอ้โหอัจฉริยะจริงๆโอ้ยไม่ใช่แล้วฮะเด็ก gen นี้เขาก็เป็นอุปกรณ์เหล่านี้เยอะนะฮะทีนี้จะสังเกตดูมือเลอะอะไรมาเลอะอาหารมาหรือบางทีพี่สาวคนโตก็เป็นแค่ขี้มูกไปด้วยเล่น iPad ไปด้วยยี่น่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาดจริงๆเลยนี่ฮะใช้อุปกรณ์ 3M Clean Test ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับตัวก้านนะเขาเรียกว่า Surface ATP นะเป็นหลอดมาเพื่อจะมา test นะครับวิธีการก็คือนี่เราแกะออกมาปุ๊บนี่นะฮะพอแกะมาปั๊บเราจะเจอก้านสำลีนี้ให้เราทำการแค่ขี้หูเฮ้ยไม่ใช่ครับให้เราถูลงไปฮะคุณผู้ช่วยจะช่วยคุณพ่อไหมคะเอาช่วยคุณพ่อถูเรามาถูด้วยกันเรามาถูด้วยกัน เวลาถูนี่ให้กลิ้งไปด้วยนะฮะมันจะได้เก็บค่าความสกปรกทุกมุมจริงๆ พอครบเก็บทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมก็เอามันใส่ในหลอดกลับดังเดิมแต่นี้ ความพิเศษก็คือคุณต้องกดป๊อกลงไป ควักลงไปฟับนี่ตัวนี้จะโดนน้ำยาทำการแกว่งครับ ลูกขาอันนี้เป็นวิธีการเดียวกันกับในแลบเลยนะคะเนี่ย ในแลบปกติก็เป็นแบบนี้แหละครับระหว่างที่แกว่งนี้เราก็ให้น้องมานี่ไปพักผ่อนดีกว่าเพราะว่าหมดซีนของเธอแล้วคุณแม่จัดไปหน่อยค่ะ นี่ครับแกว่ง10 ทีเท่านั้นแหละครับเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำยาก็ทำปฏิกิริยากับตัว ค่าแบคทีเรียเมื่อสักครู่ทีนี้เราจะรู้ค่าได้ยังไงอ้าวกลับมาที่ตัวเครื่อง 3M นี้กันอีกทีหนึ่งนะครับนี่แหละครับก็เป็นวิธีการที่จะเข้าสู่การ test แล้วนะฮะของจริงนะครับเขาจะมีค่าที่เขาเรียกกันว่าค่า RLU ย่อมาจาก Relative Light Unit เป็นหน่วยนะฮะในการวัดค่าความสกปรกนั่นเองอ้าวเราลองดูกันนะครับผมจะเข้าสู่การ measurement เลยนะครับฟึบนี่มา โอ้โห 3,040 RLU โอ้โห เมื่อกี้นี้อยากขอโทษลูกเลย ให้ลูกจับอะไรลงไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันไม่สะอาดเลยอะทีนี้เราจะทำยังไงกับมันดี ผมมีวิธีการนะวันนี้นะครับ เราไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ตั้งชื่อว่า Pixma Kreen นะ Pixma Kreen เป็นหนึ่งในประเภท germ killer นะครับ ก็คือตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาใช้คำว่าเป็น Hygienic Cleaner โอ้โห เป็นผลิตภัณฑ์ความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคนะครับ เป็น Innovation โดยบริษัท Keen ซึ่งน่าสนใจฮะ เป็นงานวิจัยที่ทำร่วมกันกับมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็สวทช ทำในเมืองไทยด้วย แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นโดยนักวิจัยของไทย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ขนาด 25 มล นี่เขาขายอยู่ 139 บาท นี่เขาเคลมบอกว่าขจัดทุกคราบ ปราบทุกเชื้อโรค ได้ผลจริง 99.99% โอ้โห อย่างกระทองโกมาสเตอร์ นี่อ้าวลองเปิดดูลองแกะผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ นี่ก็ทำออกมาน่าสนใจดีนะครับ นี่เขาจะแถมผ้าตัวไมโครไฟเบอร์มาด้วยนะครับ ซึ่งนุ่มมาก นี่ไซส์ 12 คูณ 12 เซนนั่นเองนะครับ ตัวน้ำยาของ Pixma Kreen นี่เป็นสารประกอบชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ตัวนี้นี่โดยสรรพคุณเนี่ยทราบอยู่แล้วไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสารพิษตกค้างสู่สิ่งแวดล้อม เพราะว่าตัวมันเองจะย่อยสลายไปได้เลยหลังจากใช้งานเสร็จนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาแนะนำนะว่าให้พ่นลงไปบนผ้าก่อน1ปื้ด2ปื้ดก็ได้แล้วแต่นะฮะซึ่งถามว่าทำไมพ่นลงผ้าข้อดีก็คือมันจะได้ไม่ไปโดนลำโพง หรือไม่ไปโดนอุปกรณ์อื่นๆนะครับของตัวเครื่องนั่นเอง นี่เราเช็ดไปเลยฮะจะสังเกตดูนะครับว่าน้ำยา Pixma Kreen เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการขจัดคราบไขมันด้วย รอยนิ้วมือเนี่ยลบหมดนะฮะ นี่เอาให้เอี่ยมเลยคุณผู้ชม เอาให้เอี่ยมเอาให้เอี่ยมเอาให้เอี่ยมเฮ้ยพอแล้วไม่ต้องเช็ดหน้านะครับเช็ดหน้าไม่เกี่ยว เอาล่ะตอนนี้นะครับก็เชื่อว่าเมื่อผ่านน้ำยาแล้วนะฮะเพื่อจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าค่า RLU เมื่อสักครู่ 3,040 โอ้โห นี่วัดโดยเครื่องวัดของ 3M นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมันไม่โกหกเราแน่นอน เราลองใหม่ ลองอีกทีหนึ่งนะฮะ หลอดสุดท้ายที่ผมมี นี่ครับ เราก็ทำการปาดเลยนี่นะครับ นี่ครับ ฟับนี่ลงไปในน้ำยา แกว่งนิดนึง นี่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน chamber ปิดเครื่องโป๊ะนี่นะครับ ลองดู เดี๋ยวเรามา measuring กันเลย นี่ครับใช้เวลาไม่นานนะครับ นี่ตัวเครื่องก็จะบอกมาว่าค่าความสกปรกเป็นอย่างไร ตอนนี้จาก 3,000 เหลือเพียง 69 RLU โอ้โห นี่ฮะ เหลือไม่ถึง 100 นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าที่ยอมรับได้ เขาบอกว่าโดยปกตินี่ถ้าสะอาดนี่ต้องต่ำกว่า100นะฮะ เมื่อสักครู่นี้เห็นพร้อมๆกัน 40 ตอนนี้เหลือแค่ 69 RLU หรือ Relative Light Unit นั่นเอง ล่าสุดตรงนี้ Pixma Kreen นี่เขาทำออกมานะครับ วางจำหน่ายในศูนย์ IT ชั้นนำทั่วไป แล้วก็จำหน่ายไม่แพงนะครับ 139 บาทสำหรับขนาด 25 มล ส่วนใครชอบก็ขวดใหญ่ไปเลย 100 มล นี่ 299 บาท สะใจกันไปเลยฮะ จะขัดจะถูจะเช็ดอะไรอุปกรณ์อื่นๆในบ้านได้เต็มไปหมด นี่แหละเป็นความห่วงใยที่ผมเชื่อว่าสมาชิกในครอบครัวก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเองก็มีลูกเล็กอยู่ในบ้านทั้ง2คนนะครับ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ไอทีสะอาด เวลาที่ผมส่งให้เขาผมก็จะสบายใจขึ้น คุณผู้ชมสนใจนะก็มี Facebook ด้วยนะครับ พิมพ์ search ชื่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยก็คือ pixma Kreen นะครับ ตัว Kreen นี่สะกด Kreen นะครับ Pixma สะกดง่ายๆ Pixma ใน Facebook หรือ Google จะเจอรายละเอียดทั้งหมดเลยนะจ๊ะ